เป็นไงครับช่างยุทธ เป็นไงเนี่ย
เบรกติดครับเบรกติดรถเบรกแล้ว
ควันท่วมเลยครับ
รถพุทธ โอเค
นี่ขายเบรกหมดแล้วครับ
ยอนไหมโอ้ไม่มีวะ ไม่มีน้องยอนครับ โอ้นี่ไอ้น้องคนมาขายไก่นี่วะเนี่ยเฮ้ย
ไอยอน ไปทางไหนเนี่ย
กลับบ้านแล้วเนาะกลับจูบ้าครับ
จูบ้า
ที่ฮอดจูบ้าแล้ว
เก็บของแล้วครับ ชุดช่าง สับเปลี่ยนกำลัง ไปก็ชุดใหม่มาครับ
รอสุดไหมครับรอสุดไหม
กลับแล้วครับ
กลับแล้ว
ยังไงครับ เหตุการณ์ปกติป่ะเมื่อคืน
ปกตินอนตั้งแต่3 ทุ่ม นอนหลับคนกี่ข้อกี่ข้อ
คือมีเน็ตใส่
ว่ามีเน็ตยังไงไวไฟฟรีนั่น
โอ้
โอดไปเพื่อที่ใส่ มือสุดท้ายจะอีโทรใดกูด้วย โทรใด
เดินทางกลับแล้วครับวันนี้ นะครับจ่าเจกลับแล้วครับ จ่าเจอยู่มากี่วันครับจ่าเจ
อยู่มา7-8 วัน
อ๋อ300 กว่าวันแล้วนะครับ กลับแล้วนะลูกพี่นะ โอ้ไปหาเล่นเน็ตอยู่บ้านดีกว่าเนาะ
มาใหม่มาใหม่
ยอมกลับยังยอม
กลับแล้วครับพร้อม
อยู่บ้านแล้วนะ
พร้อมกลับครับ
โอ้
ไม่ใช่พร้อมอยู่นะครับ
ผมไม่ใช่พร้อมอยู่นะ จะเล็กกลับบ้านแล้วนะครับ อยู่บ้านแล้ว กลับแล้วลูกพี่โอ้จ่าลุย Channel ครับ <laughs> เจอกันอยู่จุบ้าครับ เจอเลย
เจอกันจุบ้า
เจอกันจุบ้าครับ ผลัดเปลี่ยนกำลังแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่กันหน่อยนะครับ จ่าต้น Channel ครับ กลับแล้วนะ กลับแล้วลูกพี่
กลับแล้วครับ
โอ้โห หาปะแป้งสาวอยู่จุบ้าเดี๋ยวนะ <laughs> ยังนี่ เฮ้ย โอ้ตายตายตาย
กลับแล้ว
ไปขึ้นรถเปิดแอร์เย็นฉ่ำแล้ว กลับแล้วครับวันนี้ วันที่ เท่าไหร่23ผลัดเปลี่ยนกำลังครับ พวกผมก็จะกลับจูบ้าก่อนครับเดี๋ยวเปลี่ยนกับชุด ที่อยู่จูบ้า2 คน ผมกลับไปพักกับจายุทธ2 คนก่อนครับ มีแรงก่อนแล้วค่อยออกมาใหม่ โอเคนะจายุทธ ไปจูบ้าเจอกันอยู่จูบ้านะ เดี๋ยวเราไปแวะนอนอยู่บ้านเซบี้อีกทีนะ โอเคครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับ
คันไหนนะ
98
98ไฟ โอ้ยได้กลับบ้านแล้วครับ
ให้แก้ไปก่อน พี่ต้อมไปก่อนรอก่อนแป๊บนึงนะครับนี่
กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
กลับเราครับนี่
กลับแล้วครับโอ้โห
คิดถึงจูบ้าแล้วครับ
จาก มา3 เดือน
3 เดือนครับพี่น้อง
เป็นเยี่ยงไรบ้างเนาะบ้านนี่
มา3 เดือนครับผมโอ้ครับกินฮอดบ้านแล้ว คนกำลังคุยกันอยู่ ตอนนี้ปาน สิบ่เกินหาที่เกินใหญ่ นี่
พร้อมครับวันนี้พร้อมครับ
พร้อม ตื่นแต่ตี 4ผมไหมเนาะ
เหลือแต่ซากเลยนะ เผาหมดเลย
อันวัน
เราเคยเห็นแต่ในทีวีนะ ยิงกันเผาบ้าน มาเจอของจริงก็ ใจหายเหมือนกันนะ เกิดมาก็เพิ่งได้เจอเนี่ยนะครับ โหดมากครับ เมื่อวานที่ยิงกันนะ ฝั่งนี้ตายเท่าไหร่นะ2 ป่ะ
3
3ฝั่งนี้ตาย3แล้วฝั่งที่มา ยิงก็ตาย8
ระเบิดภูเขาเอา
เผาหมดนะ สงสารแต่เด็กเล็ก ก็ผู้หญิงเนี่ยนะไม่รู้เรื่อง
ระเบิดในบ้านจะใส่ ซื้อนี่กับแม่นนี่ คนนี้กับเขาเลย แล้วก็
แต่ทำไมหลังนั้นไม่เผานะ
ไม่ถึงหลังนั้น ก็อาจจะไล่กันก่อนหรือเปล่า
เผาบ้านไปกี่หลังนะ20 หลังนะ22 หลัง
ขโมยแพะได้ <coughs> ปล้นแพะได้อีก100
100 ตัว
ตัว
โหด
โอ้ครับ คือหนังสมัยก่อนเลย พวกน่ะ ซื้อหุ่นมันซูมเห็นหรือเปล่านู่นครับ
นะ
ทางนู่น
เผาหมดเลยนี่หว่าฝั่งนั้น
เปลี่ยนหมดเลยครับทางบ้านผมมีหลังคาเลยครับเขาเผา โอ้เบิ้งคักๆเราหลายหลังตัวนี่
อืม
เนี่ย เต็มเลย
หลังใหญ่ก็โดนนี่
เนี่ยมีแต่หลังใหญ่ๆเด้อ โอ้โห นี่ครับ สุสานรถ ทุกคน ผมก็อยากรู้กันเป็นอย่างคือเขาต้องทิ้งรถแล้วก็หนีครับ
เนี่ยแหละมั้ง
มีแต่รถคันใหม่ๆครับ
ก็เหตุการณ์อย่างนี้นะมั้ง
น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผมคิดว่า เนี่ยรถมีแต่
เนี่ยดูหลังใหญ่นี่ดู
ของใหม่ๆเลยครับ
ข้างในนู่นเผาหมดเลย
เนี่ย ฝั่งนี้ก็เผาหมดเลยนะครับบ้าน เหตุการณ์เพิ่งเกิดวันสองวันนี้วันนี้วันที่สอง ข้างใน
แต่เมื่อคืนเหตุการณ์ปกตินะไม่มีอะไร
เมื่อคืนนอนปกติครับ เผาหมดเลยด้วยครับเนี่ยว่ามันทันได้เห็นดิเผาแล้วเผาหมดแล้ว โอ้บรรยากาศ
มาก
น่าสงสารเหมือนกันนะครับ เกิดความขัดแย้งกันครับของเป็นชุมชนมันเป็นของชุมชน นี่ครับสุสานรถ เขาเบ้าเลยรถมีแต่รถใหม่ๆ โอ้
มีหลายกลุ่มด้วยนะ
มี
สุสานรถอะนะ
แมนมีหลายกลุ่ม สุสานรถที่เห็นมีสอง
ฝั่งนี้เห็นสองอ่ะ
อัน มีสอง
มีแต่รถแบบใหม่ๆเลยนะ
เนี่ย ครับมีบ้านหลังหนึ่งอยู่นี่คือยังบ้านอยู่หรอก หลังนึง บ้านปูนเอง
มา
เป็นบ้านปูน
ปูนร่อนหมดแล้ว
นี่เป็นหลังนึงครับ ที่พวกคือเขาเลยนะที่เป็นหลังคา นี่ครับ ศูนย์เด็กเล็ก ฝั่งนี้ครับ
เนสเซอรี่
เนอร์เซอรี่ นี่ครับ กำลังจะออกจากมาแปรครับ
ลาแล้วครับมาไป
ลามาแปรแล้ว ครั้งหนึ่งในชีวิตครับนี่
ครับผม
มาไกลสุดแล้วครับ
มาอีกซีกโลกของ
ไม่
อีกซีกโลกของประเทศตัวเอง
ใช่ตรงข้ามกับประเทศเราเลยโอ้มาไกลมากครับตอนนี้ โอ้ ครับ เบิ่งบรรยากาศความแห้งแล้ง เล็กหน่อย เห็นแล้ว กินห้อนลูกห้อนหลานอยู่ประเทศไทยครับ แตกต่างกันลิบลับเลย
ท้ายขบวนนะครับรถกองกำลังแซงทางด้านซ้ายนะครับ
กองกำลังแซงทางด้านซ้าย ก็ โอ้นี่
แซงซ้ายหรือแซงขวามองไม่เห็นนะ
เพราะว่าแซงซ้ายนะ นี่ครับ พี่คิดว่าเหมือนคนอพยพมาเองนะ เนี่ย ผู้คนเดินนะครับ
เหตุการณ์ไม่ค่อยปกตินะ
ฝั่งนี้จะเป็น
เขา
ฝั่งนี้สิเอาง่ายๆเถอะตั้งแต่เขามาสัมผัสอยู่นี่อาทิตย์หนึ่ง เด็กน้อยสักคนบ่มาเหยียบเลยข้างแคมป์ บ่มีจักคนเลย
อาจจะได้โดนลักพาตัว
ไม่มีสักคนเลยครับ บ่มีดอกสิมาไม้เฟนไม้เฟนไม่มีครับที่นี่ เงียบกิ๊บ เราเจอแค่ฝูงวัวฝูงเดียว คือฝูงวัวที่เขา
ไปปล้นมา
ไปปล้นมาแค่นั้นเองครับ
แล้วก็โดนเขาเอาคืน
แม่น แล้วก็โดนเขาเอาคืน
มอเตอร์ไซค์ผ่าน FS
บรรยากาศโอ้ เหมือนคนเขา ครับเล็กน้อย ไปสรุป ยางแบบปืนกันโอ้ย เสียท้ายบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ มันก็ห่างไกลกันอยู่นะเนาะกับ พวกที่เขามีนั้นกันเนาะ30 โลได้ดิเนาะถึงบ่20 กิโล
ได้นะ
เขายางใส่กันนะครับโอ้คักยีดีป่ะสุดยอด
มันไปเดินเบียดกันตอนไหนทำไมได้มาทะเลาะกันไกลกัน
เดินไปเหยียบ ทะเลาะกันไกลอยู่ครับโอ้ ค่อยๆเว้าค่อยๆจากันเด้อ นี่ หมู่บ้านเขาห่างๆกันแบบเป็น เด็กน้อย โอ้ตัวเล็ก กินหอดลูกเสียเนาะบาดนี่ โอ้ซื้อนี่เขาโยกน้ำบาดาลด้วยเอง มาอยู่ฝั่งนี้ครับ โอ้คุณนะ ซูมเห็นบ่ เขาซอยกันโยกน้ำบาดาลนี่ครับปลูกผักพร้อม ซื้อนี่ โอ้ วันใดมีน้ำวันนั้นก็ดินเขียวเนาะหญ้าเขียวปลูกผักปลูกหญ้าไป
รถหัวลาก
ขบวน ชิดขวาครับจอดก่อนครับจอดก่อนแล้วใครก็หนึ่งเห็นแล้วครับจอดตามครับ
เบรกติดอ่ะเนี่ย อื้อหือ ควันออกเลยวะ
10 किलोमिटर अगाडिबाटै हो।
แจ้งขบวนไทเกอร์รถหัวลากขับท้ายเบรกติดครับ
10 kilometre.
บล็อกเบอร์14
เดี๋ยว
ขบวนไทเกอร์แอนโยธินขบวนไทเกอร์
เดี๋ยวผมไปขยับรถมานี่เดี๋ยว
เบื้องต้นรับแจ้งจาก
รถหัวลากเบรกติดครับ
พ่วงรถหัวลากเบรกติดครับ
หัวลากเบรกติดช่างมีงานแล้วครับ ขายได้ไหมฮะ ใช้เบรกหน้า
ใช้แค่เบรกหน้าใช้แค่เบรกหน้า
เราต้องคลายก่อน
เดี๋ยวพี่คลายให้
ปลดเลยได้ไหมล่ะ ปลดเลยได้ไหม
ปลดเบรกออก ติดออกเลย
มันล็อกไหม ติดแล้ว
สองครับ
อะไรเดี๋ยวแป๊บนึง เบอร์17
ตอนนี้ครับมันอยู่เลย ยังไม่ถึง TOB ครับพอดีรถหางลากอ่ะมัน
ระวังร้อน
ครับ
พี่ยุทธจับดูยางนะเผื่อยางมันร้อนไปที่ยาง
ที่ตั้งทีวีต่อมาประมาณสัก500 เมตร หรือไม่เกือบกิโลครับ
अहिले हो 10 किलोमिटर भएछ अगाडिबाट।
ฮะ อะไรนะ
यो धुवा आएपछि यसले भने
ค้อนเหรอ พี่กอมีค้อนไหม ขวัญ ควันนะครับ
จากไทเกอร์8เรียกโยธินเรียกนะฮะ มีว่าแผนอะไรหรือเปล่าครับ
ब्रेक छुटाइरह होला हौ।
แพ้ครับช่างใหญ่
ทราบเบื้องต้น โยธินกับบริษัททราบแล้วครับพอดีแจ้งแล้วครับว่ารถมีปัญหาหยุดขบวนครับ
मतलब धुवा आएपछि थाहा भयो। नन एसी अर्को गाडीमा आइरहेको।
เป็นไงครับช่างยุทธ เป็นไงเนี่ย
เบรกติดครับเบรกติดรถเบรกแล้ว
ควันท่วมเลยครับ
รถพุทธ โอเค
นี่ขายเบรกหมดแล้วครับ
อันนั้นมันรั่วพี่ อะไรรั่ว รีเลย์ลมมันรั่วข้างหลัง มันต้องถอดมาล้างก่อน
มันไม่ปล่อยเลยนะ
ลมมันจะมาแช่ไอ้นั่นตลอดเหมือนพี่เหยียบเบรกตลอด ไม่เป็นไรพี่ ได้แล้ว
คันนี้กลับจูบาเนี่ย
กลับได้
น่าจะกลับ
มันค้างบ่อยนะ คันไอ้โน้ตใช่ไหมนี่ ค้างบ่อยพี่
มันไม่มีเปลี่ยนถอดไปแล้ว
รอบที่แล้วผมก็เปลี่ยน ไอ้ผ้าเบรกไปให้มัน ขับไปเรื่อย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหลือแต่ตะเกียงอะครับที่ยังไม่ซ่อมตอนนี้ โอเคครับ
ถูกต้องครับ
ปิดลมแล้วนะ
นี่เลยพี่เบรกแค่
เดี๋ยวแค่ล้อหน้าก็อยู่แล้วไม่งั้นก็เปิดประตูให้พี่เต้เอาขา
นี้ เอาขา
ยัน
ลาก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 นู่นเลย
ล้อยันถนนไว้
โอเค
โอเคครับ ครับ
ด้วย
แน่นอนอีกทีครับช่างยุทธ ผมก็เป็นลูกมือครับรอหยิบเครื่องมือให้ อุ่นน้ำครับ โอเคครับ
อ่าน POV เก่านะครับ
จะอยู่ระวังรถของมังครับ
ว่ารู้ว่าเจอย้อนไหมมีย้อนไหมนี่
น้องย้อนน้องย้อน
มีน้องย้อนไหมโอ้ไม่มีวะ ไม่มีน้องย้อนครับ โอ้นี่ไอ้น้องคนมาขายไก่นี่วะเนี่ยเฮ้ย
ไอยอนเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ คนขายไก่ คนขายไก่ครับไม่ใช่ยอนครับ
เอาไม่ใช่
บอกยอนแล้วนะถ้าได้เห็นขบวน โบกมือให้หน่อยไม่โบกมือ
จะเอาน้ำให้น้องยอนซะหน่อยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยอน แต่ว่าจำมันได้
คนละคนนะ
โอ้บางนี่มันขายไก่
เดี๋ยวนะ ใช่ยอนแต่มันนั่งเหมือนกันนะ
คนนี้มันหน้าแหลมๆหน่อยเมื่อกี้นี่
ไอ้น้องคนนี้มันเหมือนกัน คล้ายๆกันนะ
ไม่ใช่ยอนไม่ใช่ยอน พี่มองดูแล้วไม่ใช่ยอน ว่าจะมาหาเพื่อนยอนครับเมื่อกี้นี่โอ้ยพวกพ่อกันซ้ำ
ไอ้น้องคนนี้ที่ร้องเพลงไอ้ของแท้ของแท้
คนนี้
วะ
ของแท้มันร้องเพลงของแท้
เออ
ของแท้แท้บ้านน่ะ น้องคนที่ร้องเพลงของแท้ครับ
เยอะเยอะเยอะ
คนเมื่อกี้ผมว่ามันย้อน เดี๋ยวไปเบิ้งข้างหน้าสิพ่อย้อนบ่ ลิงบาบุญครับคุณ ยี่ย้อนไหม
ใช
โอ่้นางเซย ปวดอ่ะ หัวหน้าฝูงอ่ะ โอ้ บ่ทันบ่ทัน เดี๋ยวเห็นพอดี ว่าทันครับฮอดไสแล้วนี่ใจเอก
ใกล้แล้วครับอีก
ไกลฮอดแล้วเนาะ
ประมาณ10 กว่าโลน่าจะ
วาย10 กิโลฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวสิ
ออกมาตั้งแต่7 โมงครับ
ออกมาแล้ว7 โมงตอนนี้จักโมงแล้ววะ เคลียร์เบิ่งจักหน่อยกันนะ ตอนนี้9:45ครับใกล้ฮอดแล้วแหละ ขับรถมาเรื่อยๆครับ มาหันลงไปเฮ็ดเป็น รถเบรกติดมาหัน ย่องกัน กระสังเอก มวนกุ๊บ ควันเขาดังยังได้กินอยู่ตลอดเวลานี่เลยผมนึกว่าเบรกมันติดอยู่บ่สนุก ควันเขาดัง
ล้างจมูกนะ
เหม็นใหม่มันเหม็น ยังเหม็นติดจมูกเลยนะ ต้องได้ถามน้องตลอดว่าเบรกยังติดบ่เบรกยังติดบ่คันข้างหน้า ว่าได้กินบ่ ช่างเอกบอกว่าบ่ได้กิน เดี๋ยวฮอดพุ่นแล้วครับค่อยไปนั้น ลืมรถตะเบรกซื้อลืมดึงล้มออกลืม คงอีว่าเป็นอย่างหนอกมั่งเนาะ ถ้าเป็นแค่น่าจะจอด นี่ครับใกล้ฮอดแล้ว เดี๋ยวอีกจังน้อย มีการไล่สดตัวครับ ฮอดเดี๋ยวให้ฮอดก่อน เดี๋ยวสวัสดีกัน โดนแล้วเนาะอาทิตย์หนึ่งผมไม่เนาะว่าได้พอ FC แม่นบ่เอก
งาน
เอ้ยครับ
หอดหลายครับ
คือฮอดหลาย
ผมจำได้หมดเลยนะว่ามีใครบ้าง
จำได้แล้วใช่ไหม
จำได้แล้ว
ไอ้เข้าไปว่าได้เพราะว่า เน็ตโทรศัพท์ไอ้ว่าสิซื้อไม่อยู่มันคือเสียเปรียบถือว่า โทรศัพท์ผมถูกก็มูครับบ่มีหอนขึ้นอยู่พุ่นนะ โอ้คักหลายจ่าเอกมีคืนตลอดเลย